สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน แจกสูตรดีท็อกซ์ล้างลำไส้ ลดโรคร้าย แถมพุงยุบ ตามปกติร่างกายของคนเราจะต้องมีการขับถ่ายทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก็ยังดี แต่ถ้ามีอาการท้องผูกซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกเพศทุกวัย ประเด็นหลักก็มาจากเรื่องอาหารการกินที่กินเข้าไปในแต่ละวัน ไม่กินผักผลไม้ กินอาหารไม่มีเส้นใย ความเครียด การกั้นอุจจาระไว้นาน ไม่ออกกำลังกาย ดื่มน้ำน้อย สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลกระทบทำให้เกิดอาการท้องผูก ถ่ายไม่ออกเป็นพิษต่อร่างกาย ทำให้ผิวพรรณเหี่ยวย่น ไม่มีน้ำมีนวล แก่ก่อนวัย หรือบางทีเลวร้ายถึงขั้นทำให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่นริดสีดวง มะเร็ง เป็นต้น เพราะลำไส้ใหญ่ของคนมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หก เซนติเมตร ลำไส้ใหญ่เป็นที่เก็บกากกากอาหารหรือสิ่งสกปรกที่ร่างกายไม่ต้องการ ให้ขับถ่ายออกทางรูทวารหนัก ถ้าร่างกายขับถ่ายออกมาไม่หมด จะเกิดการหมักหมมของสิ่งสกปรก เชื้อโรค ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราป่วยค่ะ สำหรับคลิปนี้เราได้นำสูตรดีท็อกซ์ล้างลำไส้ลดโรคร้ายแถมพุงยุบมาฝาก สาม สูตรด้วยกันค่ะ สูตรที่หนึ่ง น้ำอุ่นและน้ำมะนาว ส่วนผสมมะนาวครึ่งลูก น้ำเปล่า สองถึงสี่ แก้ว วิธีทำ ผ่ามะนาวตามแนวนอนครึ่งลูก อีกครึ่งสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนำกลับมาทำครั้งต่อไปได้ค่ะ บีบน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่น คนให้เข้ากันแล้วดื่มทันที โดยดื่มเป็นอย่างแรกหลังตื่นนอน และดื่มก่อนรับประทานอาหารเช้าค่ะ สูตรนี้ง่ายสุดๆ แต่ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ หากดื่มหลังตื่นนอนหรือก่อนอาหารเช้าได้ต่อเนื่องกันทุกวัน จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในอาทิตย์แรก และหากทำได้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน ทั้งสุขภาพภายในและผิวพรรณภายนอกจะดีขึ้น จนคนรอบข้างต้องทักเลยล่ะค่ะ สูตรที่สอง เม็ดแมงลักและน้ำอุ่น ส่วนผสมเม็ดแมงลัก สอง ช้อนชา น้ำอุ่น หนึ่ง แก้ว วิธีทำ ล้างเม็ดแมงลักผ่านตะแกรงให้สะอาด แช่เม็ดแมงลักในน้ำอุ่นประมาณ สามสิบ นาทีให้พองเต็มที่ ดื่มก่อนนอนสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อไม่ให้ปวดปัสสาวะกลางดึก ดื่มได้ทุกวันหรือจะดื่มอาทิตย์ละ สามสี่ วันก็ได้ค่ะ เม็ดแมงลักสามารถพองตัวได้หลายเท่า และยังมีกากใยอาหารที่ช่วยกระตุ้นประสาทรอบๆลำไส้ ทำให้เกิดความรู้สึกอยากถ่าย และยังช่วยดูดซับไขมันไม่ดีให้ขับออกมาพร้อมกับอุจจาระอีกด้วย ได้ประโยชน์สองต่อเลยทีเดียวค่ะ ข้อควรระวังของเม็ดแมงลัก ถ้าเรากินเม็ดแมงลักที่ยังพองตัวไม่เต็มที่ มันจะเข้าไปดูดซึมน้ำที่อยู่ในช่องทางเดินอาหาร ทำให้เม็ดแมงลักไปจับตัวเป็นก้อนและอุดตันอยู่ในลำไส้ แทนที่จะช่วยให้ขับถ่ายได้คล่อง กลับทำให้ท้องผูกและท้องอืดแทนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะดื่มต้องแช่ให้เม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่ก่อนค่ะ สูตรที่สาม ชาขิงและว่านหางจระเข้ ส่วนผสมขิงหนึ่งแว่น น้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง แก้ว ว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะ ใครที่ไม่ชอบน้ำผักก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะกินน้ำขิงไม่ได้ เพราะว่านหางจระเข้จะช่วยลดกลิ่นขิงให้เบาลงค่ะ รสชาติไม่ได้แย่เลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆ เพียงแค่หั่นขิงเป็นแว่นหนึ่งแว่นและต้มกับน้ำร้อน จากนั้นก็ใส่วุ้นว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะ ประโยชน์ของสูตรดีท็อกซ์นี้เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ แถมยังทำให้ระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะ สามสูตรนี้นอกจากจะทำให้ลำไส้สะอาดแล้ว ยังทำให้พุงยุบได้ด้วยค่ะ และใช้วัตถุดิบที่หาได้ไม่ยากในบ้านเราทั้งนั้นเลย สามารถทำเวียนกันไปแต่ละสูตรได้ตามความชอบเลยค่ะ และถ้าหากอยากให้ได้ผลดียิ่งขึ้นไปอีก ควรทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายหน้าท้อง เพื่อกระตุ้นลำไส้ให้ขับถ่ายได้ดี ก็จะยิ่งแฮปปี้กับผลลัพธ์แบบคูณสองเลยล่ะค่ะ ท่านไหนมีสูตรดีท็อกซ์ล้างลำไส้เด็ดๆ มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะคะ และช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ